สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไป หายังกินครับหิวข้าว ตอนนี้ สิบ่ายแล้วนะครับ เพิ่งออกจากพระตำหนักได้นะฮะ ฝากช่องด้วยนะครับสำหรับช่อง Boy Story นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เราจะพาพี่น้องนะครับ ไปร้านเนื้อย่างนะครับ ไปกิน ที่แบบว่า แซ่บๆอ่ะ แซ่บๆนะฮะที่ในสว่างอีกหนึ่งร้านนะครับ แต่ก็บ่ได้อยู่ใน ไอ้บ่ได้อยู่ในตัวอำเภอเด้ อยู่ที่ บ้านหนองทม บ้านหนองทมตำบลสว่างบอกว่า น่าจะตำบลสว่างนะครับตำบลสว่างอำเภอสว่างแดนดินนี่แหละ แล้วก็ เป็นร้านที่แบบว่าที่แซ่บ ที่เด็ดอีหลีที่ว่า คือเวลาไปล่ำมานี่ก็ต้องไปแวะถ้าหากว่ามีเวลาก็สิไปแวะพากันไปแวะไปแวะกินแวะกิน เพราะว่า หนึ่งมันได้หลาย สองแซ่บ นะครับน้ำจิ้มนี่เป็น signature เลยสุดยอด เดี๋ยวสิพาไปนะครับพี่น้องไม่แซ่บอีหลีบ่ได้บ่เล่นบ่ได้ตัว แซ่บ แซ่บกับพวกเนาะเอาไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ครับตอนนี้นะครับเฮากันฮอดร้านแล้วนะครับฮอดร้าน แหล่ซิ้นจี่นะครับเป็นร้านเนื้อย่างที่เป็นร้านหมูกระทะที่แบบว่า แซ่บอีหลี นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเจ้าของร้านครับ อันนี้คือเจ้าของร้านครับ นี่พ่อสวัสดีกล้องนะ
โอ้
นี่คือเจ้าของร้านนะครับเปิดมาโดนไปครับนี่
9 ปี
9 ปีนะครับเปิดมาได้9 ปีแล้ว ปีนี้บ่แม่นเข้าปีที่10แล้วบ่
ปีที่10
ปีที่10นะครับอยู่ยงคงกระพันมาอยู่ กินมาตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ดตรงนี้นะ กินตั้งแต่น้อยๆนะครับจนมาฮอดซุมื้อนี้นะครับ ก็ หลายปีแล้ว รสชาติบ่เคยเปลี่ยนแซ่บคือเก่า อันนี้เลาให้ฟรีเดะนี่น้ำแข็งนี่ให้เป็นกระติกนะครับ น้ำแข็งฟรีนะครับ ส่วนนั้นเครื่องดื่มนี่ถ้าอยาก กินหยังก็เอามาเองเพิ่นบ่มีค่าเปิดขวดนะครับ อันนี้ก็ฟรีฟรีฟรีเบิดซุอย่างครับ คือเราสั่งแต่เนื้อย่างนี่ คือสั่งเนื้อย่างไป300จั่งซี้นะ ก็จ่ายแค่300นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นอกนั้นก็ฟรีเบิดซุอย่าง
มันยอดมาก
นะครับ บริการดีครับสำหรับร้านนี้นะครับ ไล่ฮอดแมงวันให้พร้อม เฮ็ดเบิดซุอย่างนะครับ คือ ถ้าหากว่าเราไปแบบว่าถ้ามีงานจั่งซี้นะ ถ้ายามมื้อแลงบ่มีงาน ไปงานตอนเช้าตอนเย็นไม่มีงานก็จะมาพากันมากินนี่นะครับมากินเพราะว่า หนึ่งได้หลายสองแซ่บ สามสะอาดนะครับสี่บรรยากาศก็เงียบดี นะครับ ครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อก็มาฮอดแล้วนะพี่น้องมึง สุดยอดดีเด้ คุณนะ เบิ่ง อันนี้คือเราสั่งไป200นะครับ ได้แบบ200 200นี่คือได้เบิดเตานะครับได้เบิดเลยนะยกเว้นอันนี้เด้ยกเว้นน้ำเด้ ยกเว้นน้ำ น้ำเปล่านี่กับฟรีนะครับน้ำแข็งฟรี นะครับฟรีนะครับบ่มีคิดตื่มนะครับคือ ซื้อ200นะครับเฉพาะ เบิ่งผักพี่น้อง ให้เบิ่งผัก เห็นผักบ่ นะครับ ให้เห็นหลายปานนี้เอา กินจน อิ่มนะครับ แล้วก็แบบ คือ สุดยอดเลย นี่เบิ่ง อันดับแรกเลยนี่
มันก็ชิ้นใหญ่
ต้องเบิ่งเนื้อครับเบิ่งเนื้อว่าความสดสะอาดนะครับ น้ำหมักนี่ สีสันสวยงามครับ เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นอยู่เนาะ แซ่บ ครับตอนนี้นะครับไปกินเบิดแล้วนะครับ อันนี้มันเหลือ กินเบิดมันได้หลาย ฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับสำหรับร้าน ตู้แหล่ซิ้นจี่นะครับบ้านหนองทุ่ม อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับอยากแวะนะครับคำไม่ ตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรนะครับติดต่อไปให้ใต้คลิป นะฮะสำหรับผู้ใดที่อันนี้ก็ ลองมาชิมกันได้นะครับแซ่บๆพี่น้องได้หลายพร้อมเดี๋ยวฝากช่องด้วยกันนะครับสำหรับช่อง Boy Story นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็สิได้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิไปพ้ออยู่ไสเดี๋ยว เจอกัน อีกที่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
We dancing.